สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องภูเงิน family นะคะ โอ้โห ไปไม่รอควานแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ตามยังไงให้ทันเนี่ย พี่ควานเก็บสายยางเอาน้องภูก็วิ่งแล้ว โอ้วันนี้ไม่รอควานเลยนะคะ ควาน ควานช้าหรือว่า แม่ใบเฟิร์นกับน้องภูรีบ อาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะ เข้ามาแล้วฝากแม่ๆ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องภูเงินด้วยนะคะ <laughs> ถ้าวิ่งนี่เรียบร้อยเลยตามไม่ทันเลยนะนี่ ยิ่งถ้าเป็นแบบน้องภูนี่ยิ่งจะแบบ จะเดินเร็ววิ่งเร็ว โอ้โห เด็ก อาบน้ำเสร็จนี่โอ้โห วิ่งกระจูดไปเลยกับแม่ ไม่รอควานเลย ควานได้วิ่งตามนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้ว ดูนะคะ ดูเด็กนะคะ เอาไปให้กำลังใจพี่ควานหน่อยแล้ว พี่ควานตัดหญ้าให้หนูนี่ ไปแล้ว <laughs> พี่ควานตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าให้เด็ก ตัดหญ้าให้เด็กๆให้แม่ลูกอ่อน ไปนู่นแล้ว อันนี้ไม่ต้องถามนะคะว่าฝีมือใคร <laughs> คำว่าหยุด หยุดน้องภูไม่ได้ค่ะ หยุดอยู่แต่หยุดภูเงินไม่ได้นะคะ โอ้โห ยังไงจะตามทันเนี่ย ไอเราก็เดินช้าด้วย วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งกันค่ะ วิ่งกันค่ะ ตามน้องภูกัน สับขาเร็วๆหน่อย <laughs> มีท่อไหมล่ะ รถมาเด้อรถมา เออ ตามทันแล้ว ไหนเด็กอยู่ไหนเด็ก เด็กกินอะไรดูเด็กหน่อย ทางนี้น่าจะไม่มีท่อเนาะ เพราะว่ามันมีท่อ ท่อใหญ่อยู่นะ แต่ฝั่งนี้ไม่มี อย่านะ ตีนะ ตีนะ จะไปไหนน่ะ นี่แม่พามากินใบไผ่นี่ ต้นไผ่ ลูกทำไมไม่กิน <laughs> เออ พอได้จับ พอได้จับ พอได้ไอ้นี่นะคะ ลูกกินใบไผ่ไม่เป็นเหรอ กินเป็นแต่ต้นเพก หนาวหนาวแล้ว โอ้ <laughs> ทุกที่คือรันเวย์ของน้องภูนะคะ ไอ้ยา <laughs> โอ้ย อาบน้ำมาใหม่ๆ เลอะหมดแล้วภูมอมแมมหมดแล้วตอนนี้ เออ สนุกได้ทุกที่น้องภูแน่มีคุกเข่าด้วย โอ้ ดูเล่นดินใหญ่เลยชอบชอบ ชอบชอบนะคะ ตัวจะแดงแล้วครับ จะเป็นเด็กแดงแล้วนะนี่ โอ้ยเด็กอ้วนเอ้ย แม่หนีจากแล้ว ไปเลยไปเลย น้องภูกินดิน <laughs> โอ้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 น้ำน้ำ <laughs> มีการถอยด้วย เอาเอาเอา โอ้ยแม่ไม่รอแล้ว แม่ไม่รอแล้ว เออวันนี้เข้าป่าครับ วันนี้เข้าป่า <laughs> โอ้ โอ้ยโอ้ย เด็กเด็กเด็ก อ่าวันนี้พาเดินลัดป่าเลย พาแม่แม่เที่ยวป่าไปด้วย อย่างดีนะที่หลบป้ายเล็กๆนี้ โอ้ พาไปกินหญ้า กินหญ้าหรือกินอะไร โอ้ มีหญ้าให้กินไหมแถวนี้ โอ้โห อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ น้องภู
วันนี้มาเปิดโลกกว้างวันนี้
อืม ออกมาไกลเชียวนะวันนี้นะ ผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ วันนี้ผมออกมาไกลแล้ว วาย ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะน้องภู โอ้หอมเนาะหอมกลิ่นใบไม้ใบหญ้า <laughs> แน่แน่เด็กทำลาย เด็กทำลายทรัพยากรแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ โอ้ป่านี้มันช่างน่าสนุกจังเลยน้องภูบอกแน่ <laughs> โอ้โหทำลายทำลาย <laughs> ผมเล่นนะครับผมเล่นกับต้นไม้ <laughs> น้องภูบอกผมเล่นกับต้นไม้นะครับไอ้ยะไอ้ยะ โอ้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  <laughs> โอ้สนุกสนุก โอ้ยเด็กน้อยสนุกนะคะ เอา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 ไปฝั่งนู้นแล้ว <laughs> โอ้พี่ขวัญน้องภูกำลังสนุกเลย <laughs> โอ้หักหมดแล้วภูเอ้ย โอ้ <laughs> ไม่ค่อยดื้อนะคะน้องภูไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยเลย <laughs> ไม่ค่อยเลย เอ๊ะแม่เฟิร์นกินอะไรนะต้นอะไรนะ ฮะ
ยายังมึง
เครือ ต้นแม่เฟิร์นนี่เขาหากินเป็นนะ เขารู้ว่าอันไหนกินได้ อันไหนเป็นยาเป็นสมุนไพรเขารู้หมดนั่น ไอ้ตัวนี้รู้อะไรนี่โอ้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 โวยวายโวยวาย แม่ถามน้องภูกินอะไร <laughs> น้องภูบอกผมไม่ได้กินอะไรครับ เล่นดินแล้ว ว้ายโยนใส่พี่ควานแล้ว <laughs> โอ้ตายตายตายดูเด็กดูเด็ก โอ้โหสนุกสนุก ผมชอบมากเลยครับน้องภูบอก <laughs> เดี๋ยวแม่ก็เหยียบเอานะ แม่จะเหยียบเอานั่นนะภู <laughs> โอ้แม่เหยียบหาง สนุกสนุก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน Family ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับ